สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อแม็ก PCX นะครับล้อแม็ก PCX มาทำสีเขียว สีเขียวเบอร์นี้ผมตั้งชื่อของผมเองนะ อันนี้ต้องบอกว่าผมตั้งชื่อของผมเองนะ ผมขอตั้งว่าสีเขียว CNC แล้วกันนะครับ สีเขียว CNC ท่านใดที่สนใจนะครับ จะทำสีนี้ก็เรียกว่าสีเขียว CNC นะครับ สีเขียว CNC ผมจะไม่ตั้งสีเหมือนร้านอื่นนะครับ จะไม่ตั้งชื่อสีเนี่ยเหมือนร้านอื่น เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านผมนะครับ การ ตั้งชื่อสีเนี่ยหรือเรียกเบอร์สีนะครับมันแล้วแต่เราจะตั้งกันเองเรียกกันเองครับ สีพวกนี้เป็นระบบ 2K ทางร้านผสมขึ้นนะครับ ทางร้านผสมขึ้นเอง เราก็เลยอยากจะให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ถ้าเผื่อลูกค้ามาใช้บริการกับทางร้านเนี่ย เราก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจง่าย ๆ อย่างตัวผมเองเนี่ยครับเป็นช่างพ่นเนี่ย เราก็จะได้เข้าใจง่ายๆได้ว่าเออเฮ้ยลูกค้าสนใจสีเขียว CNC นะ มันก็จะเป็นสีเขียวนี้ครับ CNC นี่นะครับ ขอเรียกว่าสีเขียว CNC แล้วกันครับ เพราะว่าสีมันโอ้โหผสมได้เยอะแยะมากเลยนะครับ ระบบ 2K เนี่ยเป็นแสนแสนสีผสมได้เป็นแสนแสนสี ถ้าเผื่อเราไปตั้งชื่อซ้ำๆกันเนี่ย เดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยแหละครับ จะงงเอง เดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยจะงงเองว่าสรุปลูกค้าอยากทำเขียวเบอร์ไหนกันแน่ ถ้าเบอร์นี้ขอเรียกสีเขียว CNC นะครับ เขียว CNC นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นล้อหน้านะล้อหน้านะครับ ในรูในหลืบต่างๆเนี่ยครับ ด้านนงด้านในเนี่ยสังเกตนะครับ เงาฉ่ำนะครับ สีติดทั่วนะครับแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอนรับประกันครับไอ้พวกตามรูตามหลืบตามร่องต่างๆ เนี่ย สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอนนะครับ นี่นะครับ สีเขียว CNC นะครับ สีเขียว CNC ผมขอตั้งชื่อเองนะ ตั้งชื่อเพื่อให้ผมเข้าใจนะครับ ว่าถ้าเผื่อลูกค้ามาทำสีนี้นะครับ ผมจะได้รู้ว่า อ๋อโอเค เขียว CNC มันคือเบอร์นี้อัตราส่วนผสมต่างๆ มันคือแบบไหนยังไง ผมจะเข้าใจด้วยตัวผมเองนะครับ ก็เลยขอตั้งชื่อว่าสีเขียว CNC นี่นะครับ ร้านอื่นเรียกเบอร์เขียวเบอร์นี้ว่ายังไงไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ อันนี้ร้านผมเรียกว่าเขียว CNC ครับ อันนี้ล้อหน้านะ อันนี้ก็ล้อหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกล้อหลังมาให้ดูนะครับ อึ๊บโอเค นี่นะครับ ความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้ครับ เป็นระบบสี 2K นะครับ ระบบสี 2K ชุดสีมอเตอร์ไซค์สีรถยนต์ทุกยี่ห้อ นั่นคือระบบ 2K นะครับ นั่นคือระบบ 2K ข้อดีของระบบ 2K คือไม่ทนแรงกระแทกก็จริงครับ ไม่ทนแรงกระแทก ถ้ามีอะไรไปตีที่ตัวสีเนี่ยมันก็แตกครับ สีมันก็แตก แต่ตรงกันข้ามนะครับแต่ตรงกันข้ามถ้าไม่มีอะไรไปตีที่ตัวสีเนี่ยไม่มีอะไรไปตีที่ตัวสีนะครับหรือว่าสีไม่ได้ไปกระแทกอะไรเนี่ย รับประกันครับว่ามันเกาะยาวๆครับมันยึดเกาะยาวๆซีดจางยากลอกล่อนยากพองยากครับ ซีดจางยากลอกล่อนยากพองยากครับ ถ้าเป็นร้านผมนะกล้ารับประกันยาวๆครับดูแลให้ยาวๆนะครับ ในการทำเนี่ยการทำสีระบบ 2K ของทางร้านผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ไขมันพื้นนะครับการพ่นน้ำยาเกาะโลหะพ่นสีอีบ็อกซี่พื้นต่างๆเนี่ยผมมีพ่นให้ครบทุกขั้นตอนนะ ผมมีพ่นให้ครบทุกขั้นตอนได้มาตรฐานอุตสาหกรรมแน่นอนนะครับไม่มีลักไก่ขั้นตอนใดๆหรือตัดน้ำยาตัวใดออกนะครับไม่มีแน่นอนนะครับเราพ่นให้ครบนะครับ กำไรน้อยช่างมันครับกำไรน้อยช่างมันกินน้อยกินนานครับกินมากกินแป๊บเดียวครับ ผมถือคติว่า กินน้อยแต่กินนานครับถ้ากินมากเดี๋ยวมันกินแป๊บเดียวนะครับเราก็เลยจะไม่ตัดน้ำยาตัวใดให้ไม่ตัดน้ำยาตัวไหนออกให้ทั้งสิ้นนะครับเราพ่นให้ครบตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเลยนะครับ ทำได้แค่วันละคู่นะ1คู่ใช้เวลาทำสี13ชั่วโมงนะครับ1คู่ใช้เวลาทำสี13ชั่วโมงนะครับทำได้แค่วันละ1คู่เท่านั้นนะครับ ทำได้แค่วันละ1คู่เท่านั้นท่านใดสนใจทำสีนะครับต้องจองคิวนะครับต้องจองคิวนะครับทำได้แค่วันละ1คู่เท่านั้นนะครับ ทางร้านไม่เอาจำนวนนะครับไม่เอาจำนวนเน้นคุณภาพนะครับเน้นคุณภาพไม่เอาจำนวนครับ นี่นะครับ ท่านใดชอบก็มาจัดกันได้นะครับผมเรียกว่าสีเขียว CNC ครับผมสีเขียว CNC นี่นะครับ ท่านใดชอบก็มาจัดกันได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับทางร้านก็จะมาอัปเดตผลงานการทำสีให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ